วิธีการเปลี่ยนด้ายนะฮะในกรณีด้ายหมด ด้ายเย็บหมดนะพี่ วิธีการเปลี่ยนง่ายมากพี่ดูนะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับ พี่คลายน็อตล็อกตัวนี้ออก นะฮะคลายน็อตล็อกตัวนี้ออกจากชุดจานด้าย หลังจากนั้นพี่เอาด้ายม้วนใหม่เนี่ยใส่เข้าไป นะครับ พอพี่ใส่เข้าไปปุ๊บพี่ก็เอาน็อตล็อกจานด้ายเนี่ยนะฮะ ใส่เข้าไป ธรรมดาพี่ใส่เหมือนเกลียวธรรมดาทั่วไปพี่ก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปให้สุดเกลียวมัน ไม่จำเป็นต้องหมุนแน่นนะพี่ หมุนแค่ให้หลอดด้ายเนี่ย มันไม่ขยับ เนี่ยฮะไม่ให้มันขยับแค่นั้นเอง หลังจากนั้นพี่เอาปลายด้ายขึ้นมานี่คือวิธีร้อยด้ายแล้วนะพี่ ในกรณีที่พี่ร้อยด้ายผิด หรือร้อยด้ายไม่ถูก บางทีรอยเย็บก็ใช้งานไม่ได้ หรือว่าใช้ไม่ได้นะพี่อ่ะพี่ดูนะฮะตำแหน่งแรกปลายด้ายพี่เข้าไกด์ตรงนี้นะฮะไกด์จานด้าย อันนี้คืออันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองนะครับ ข้างใต้ ถ้าไม่เข้าใจพี่ลองไปย้อนดูนะ มันไม่ยากนะครับ อ่า ดูนะฮะ พอสองแล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจานปรับด้าย ปรับความตึงหย่อนของด้ายนะครับ ที่ผมชี้เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ให้พี่นำขึ้นมานะฮะ อย่าไปวางไว้อย่างนี้เฉย ให้พี่ดึงเข้าไปข้างในเลยนะครับ ดึงเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยนะพี่นะ เข้าไปในจานด้ายเลยนะครับ อย่างนี้เลย นะฮะ หลังจากนั้นออกมานะครับ พี่ก็เอามาเข้าบริเวณกาด กันเสาเข็มเนี่ยนะฮะ มันจะมีกาดกันเสาเข็มอยู่ อ่านะฮะ หลังจากนั้นร้อยเข้าไป นะครับ ต่อไปนะพี่ตรงนี้เนี่ย พี่ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นชุดเสาเข็ม ซึ่งปลายเสาเข็มที่ผมชี้เนี่ยมันจะมีรู แต่บางทีเนี่ยบางกรณีเนี่ยเสาเข็มมันหดเข้าไป อ่าพี่ดูนะ เสาเข็มมันหดเข้าไปจนพี่ไม่เห็นเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าพี่ไม่เห็นรูของเสาเข็ม พี่จะต้องเอามือหมุนผู้เล่ตรงนี้นะฮะ ข้างใต้นี้ นะฮะ เอามือหมุนขึ้นมาพี่ เสาเข็มมันจะขึ้นมาเองนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะ พี่เห็นไหมครับ เสาเข็มมันขึ้นมาละ พี่ก็เอาด้ายที่เราดึงขึ้นมาเนี่ย ร้อยทะลุออกไปเลย นะฮะ พี่ดูนะครับ ร้อยทะลุออกมาเลย นี่นะฮะ ร้อยทะลุออกมาละ พี่ดูนะ ผมร้อยทะลุมาละ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ด้านหน้าของแผ่นกั้น เสาเข็มนะครับ มันจะมีรูอีกสองรู พี่เห็นไหม ผมร้อยทะลุเสาเข็มออกมาละ แล้วก็จะมีรูอีกสองรู พี่ร้อยเข้าไปเลยครับ หนึ่งรู สองรูนะครับหลังจากนั้นพี่ดูนะต่อไปเนี่ยเราจะร้อยเข้าเข็มละ บางทีอย่างที่ผมบอกรูของเข็มเนี่ยมันอยู่ต่ำต่ำกว่าที่เราจะร้อยได้นะครับพี่มือหมุนผู้เล่เหมือนเดิม หมุนขึ้นมานะครับให้รูของเข็มขึ้นมาเลยนะพี่ดูนะ รูของเข็มมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยหลังจากนี้เราถึงจะร้อยได้ วิธีการร้อยด้ายเข้ารูของเข็มนะครับ พี่ต้องร้อยตำแหน่งเนี้ยร้อยเข้าไปเลยพี่อย่าไปร้อยข้างหลังขึ้นมานะอันนี้ผิด พี่ต้องร้อยจากข้างหน้าทะลุไปข้างหลังครับ เนี่ยนะฮะ ร้อยทะลุไปด้านหลังแล้วพี่ก็ดึงปลายด้ายออกมาเท่านี้เสร็จแล้วครับ